สวัสดีครับ ผมช่อง Visa Birdy ThreeInOne ครับ วันนี้จะทำคลิปครับ วันนี้คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นครับ กก็ขอชมวันนี้ก็ทำคลิป แบบปกติไปเลยครับ ก็ไม่ได้เสียเวลาครับ ก็มารีวิวเรื่อง DVD ครับ เรื่อง ที่ได้มาเมื่อวาน ทริปเปิลเอ็กซ์ พยัคฆ์ร้ายพันธุ์ดุ ภาคแรกภาคที่หนึ่งครับ ผมรีวิวคลิปแรกไปแล้วมีปัญหาตรงที่เรื่องลิขสิทธิ์มีฉากปะปนเลย ผมก็เลยทำใหม่เลยลบใหม่ต้องขออภัยด้วยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอะใจครับ อันนี้ลบใหม่เพราะติดมันติดลิขสิทธิ์ตรงที่ฉากมันนะครับ โอเคครับเข้าเรื่องแล้ว ทริปเปิลเอ็กซ์ อันนี้ภาคแรกครับ แสดงโดยวินดีเซลครับ กำกับโดย เดี๋ยวนะแป๊บใครกำกับหาดูก่อนก็อยู่ในเอ่ยกำกับโดยล็อกโคแฮนครับผู้กำกับผู้กำกับ Fast and Furious ครับ The Fast Furious เรือทุ่นนรก ตัวนี้ได้มาราคาร้อยได้มาราคาแปดสิบบาทครับตัวนี้แต่ตรงนี้ซีนแกะเมื่อเมื่อเมื่อตอนคลิปแรกก็มีแต่คลิปมันมีปัญหาตรงที่ลิขสิทธิ์ครับ อันนี้ราคาร้อยยี่สิบปกราคาร้อยยี่สิบเก้าอันนี้ราคาปกติสองแผ่นสองร้อยเก้าสิบเก้าครับ ผมแกะซีลไปแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ครับ ตรงที่ฉากเนี่ยขอรีวิวแบบแบบแบบภายในกล่องแล้วก็รายละเอียดข้อมูลของหนังเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวขอไปไวๆอันนี้เขียนคำว่าออสเป็นอะไรเนี่ยแหละครับออสอัพเลเดน director cut คือฉากที่หายออกไปใส่เนียนๆไปเลยครับ The from the director of Fast and Furious ก็คือก็คือที่บอกไว้ครับกำกับเดียวกัน เรื่องนี้กำกับเรื่องนี้ภาคหนึ่งสองถ้ามันมีสามภาคครับเรื่องนี้ แต่ภาคหนึ่งสองพันธมิตร เสียงภาคไทยโดยพันธมิตร แต่ภาคภาคหนึ่งสองภาคดีสุด แต่ภาคแรกก็มันสุดครับ มาตรงที่เสียงไทยครับจัดจำหน่ายโดย United Entertainment แล้วก็ อี บี เอส ครับเราขอดูข้อมูลกับหนังเรื่องที่เป็น X ภาคแรกก่อน อำนวยการสร้างของเรื่องนี้โดยเนียสแอนมอรินเขียนบทลิสเวสเกส มีนักแสดงคือวินดีเซล เอซิอาโต มาร์โกโซซามูเอล แจ็กสัน ดนตรีประกอบโดยเลตตี้แอนแมน กำกับภาพเดียเซลเลอร์ตัดต่อคือคริสเลนเบนสัน พอลวูเฮดโจเอ็น อ่านอ่านผิดอ่านสะกดอ่านยากชื่อนี้ วันเข้าฉายที่ เก้า สิงหาคม สอง สองพัน สองพัน สองพันสอง ครับ หรือ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ ทุนรายได้ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้ สองจุดเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับผ่านรายละเอียด แต่ผมดูภาคสองแล้วแต่ยังไม่มีเป็นแผ่นแท้ก็ในห้องมีภาคหนึ่งภาคสองมีแผ่นก๊อปครับภาคภาคสามก็ผมดูแล้วมันเฉยๆเลยเลยครับ เฉยๆตรงเสียงภาคก็มัน drop ๆความมันไม่สู้กับภาคหนึ่งสองไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ แต่โอเคครับ เดี๋ยวขอดูปกข้างๆครับ DVD ชื่อเรื่อง Triple X Sony Pictures Home Entertainment ปกด้านหลังโอเคโอเค Installation Sneak Peek on Triple X Star of the อะไรนะครับ น่าจะ Triple X ภาคสองนั่นแหละครับ มีเบื้องหลังพิเศษมาให้ด้วยภาคสอง คลิปนี้ขอคลิปนี้ผมทำใหม่ครับ หมายความว่าก็คลิปแรกมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ครับ ขอคลิปนี้แค่รีวิวภายในกล่อง แล้วก็ข้อมูลต่างๆ เอาแค่บางเรื่องครับ เรื่องนี้บอกว่าให้สนุกสนุกมันครับ ใครยังไม่ได้ดูดูเลย ใครยังไม่ได้ดูก็หามาดูได้ครับ เดี๋ยวดูที่ฟีเจอร์ก่อน ฟีเจอร์ให้มาเยอะประมาณ เก้า ครับ เก้า อย่างครับ มี commentary ด้วยคู่กับรอบชออะไรเนี่ย กำกับเดียวกัน Anchor Promotion Making of Triple X ก็มี แล้วก็มี Trailer Scene of Triple X Star of อันนี้ Final Chapter อะไรเนี่ยแหละ โอเคครับก็ ส่วนระบบเสียงด้านภาษาก็คืออังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง ไทย ห้าจุดหนึ่ง เป็น Dolby ครับ เป็น Dolby ปกติครับ ส่วนซับไตเติลอังกฤษ จีนไทยครับ ระบบภาพเป็น สองจุดสองต่อสี่สิบต่อหนึ่ง ครับ มีขอบดำข้างบนข้างล่าง เรื่องนี้เป็น สิบหก เก้า ครับ อันยาวตัวหนัง หนึ่งร้อยสามสิบสอง นาที ก็คือ สองชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีครับ โอเค เรื่องนี้ก็คือ นอสิบห้าบวก ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะสม สิบห้า ปีขึ้นไปครับ โอเคครับ เมื่อกี้แกะซีลไปไปแล้วครับเนี่ย แกะซีลไปเมื่อวานครับ อัดคลิปแรกก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เดี๋ยวนี้ก็มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ครับ แต่มีฉากปะปนด้วยครับ ขอรีวิวแค่ไม่ดูภาพดูอะไรครับ แค่มี มีภายในกล่อง โอเคครับ เดี๋ยวแกะภายในกล่อง เป็นกล่องดำครับ ภายในกล่องก็เป็นแผ่นเหล็กครับ อืม สวยครับ แผ่นยังใหม่กี้ครับ แต่มีปัญหาตรงไหนแผ่นตรงที่ เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงที่ แป๊บนึง ตรงที่เครื่อง เดี๋ยว เนี่ย เนี่ย ตรงที่เครื่อง DVD ตัวเนี้ยมัน อ่า มันเป็นอะไรไม่รู้ก็ แต่คอมมันเล่นได้ปกติ โอเค มือสั้นไปหน่อย โอเคครับ ก็ภายในก็มีครับ เนี่ย มีปกด้วยครับ เดี๋ยวแกะ แกะแล้วกัน เมื่อกี้อัดคลิป คลิป คลิปทีแรกก็ เสียอารมณ์เลย ติดลิขสิทธิ์ด้วย สกรีนเป็นรูปเหล็กครับ โอ้ สวยงามครับ เป็น dark light เฉยๆ เป็น dark ทีเดียว แต่เป็นกล่องดำเขาใส่มาทำไมไม่รู้ เอาเป็นว่าก็ ก็เดี๋ยวกำลังหากล่องใสอยู่ว่ามาหาได้ไหม มันเป็นกล่องใสที่เป็นตัวล็อกอะไรประมาณนี้ นี่จะได้ใส่สวยๆหน่อย โอเค โอเค แต่ แต่ไม่มีปะ แต่มีปัญหาตรงที่แผ่นครับ แต่คอมมันสะดุดบางช่วงครับ โอเคครับ ใครอยากเก็บสะสมก็ไปหาดูได้นะ อันนี้มารีวิวเฉยๆ เก็บสะสมไว้ในอนาคตเนี่ย ประมาณนี้ คลิปแรกมันมีปัญหาตรงที่ รีวิวหน้าเมนูภาษาอะไรมั่งก็มัน มันติดลิขสิทธิ์ก็คลิปนี้ขออัดใหม่ครับหมายหมายความว่าก็ ก็อัดแค่แกะภายในกล่อง ภายในกล่องก็ภายในกล่องเป็น ว่าปกหลังเขียนอะไรมามั่งก็แกะประมาณนี้ก็ อืม ไงก็ก็หา ก็อย่าให้มันไม่ไม่เสียเวลาการ การแก้ไขครับ โอเคครับคลิปนี้ ก็ใคร ยังไม่ได้ดูก็ไปหามาดูได้ครับ หนังเรื่องนี้มันครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสงสัยผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้เลยครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นไกล โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ